สวัสดีนะครับ อันนี้ก็ unbox ของ สยามอินเตอร์พัทก็หนังสือการ์ตูน เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ อาอาจจะมีเสียงก่อสร้างเข้าใหม่ เพราะ บ้านผมกำลังปรับปรุงนะครับ มันก็ถ้าจะรอให้มันเงียบก็คงทั้งวัน ผมแกะเลยดีกว่า อันนี้ก็ที่อยู่อะปิดแล้ว ผมแกะข้างบนก่อน ปึ๊บ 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 แป๊บนะ มันมันเยอะ มันเยอะ อ่า นี่ รักลวงปวงใจกับ Not Like เกมรักเกมลุย ค่าเสียหาย พันหนึ่งร้อย โอเค ดูในกล่อง นี่ มา เราจะได้ถ่ายคลิปเช็คสภาพด้วยนะ มีปัญหาจะได้ส่งกลับไปได้ อึ๊บ อึ๊บแป๊บนึงอะ กล่องมึงก็เอกเลยอะ ปึ๊บ สภาพคงไม่แย่นะ อ่า มีนี่ครับ อะไรมันไว้ทำอะไรเนี่ย เทพยุทธเซียนกอรี่ not for sale ของแถมเล็กๆน้อยๆ อันเนี้ย สงครามเทพ สงครามตำนานเทพ ไม่รู้จักนะครับ ไม่เป็นไร ใครเขาสนกันล่ะ ใช่ไหม มัน เอ้ย ผมดูสภาพแม่งโคตรดีเลยเนี่ย ดูดิ ถึงมันจะขีดสั่นนะ แต่สภาพมันแบบ เออ ใช้ได้เลยนะเนี่ย ของแพนโดล่า แพนโดล่าฮาร์ดนี่ไม่ได้ดีอย่างนี้นะ อืม หรือผมโชคดีได้อันดี อันนี้ก็ไม่มีใครบอกได้นะ แต่ แต่ก็ถือเป็นโชคของผมแล้วแหละ ผมไม่ได้หวังให้มันดีเลิศนะ แต่ดูดู ดีกว่าที่คิดอะ ไอ้พวกนี้ก็เหลืองบ้าง ตาม แกะเอามาให้หมดกัน อันนี้เล่มพิเศษ ดูสภาพสิ ดูดิ ไม่เอี่ยมเลย โอ้โห ถูกใจจังของล็อตนี้ ดูดิ โอ้ คมกริบเลย ขอบ ขอบคุณ ขอบสัน ว้าว วางกล้องก่อน อึ๊บ นี่ แจ๋วเลย อึ๊บ แกะครับ แกะครับ เช็คสภาพสินค้าและบริการ บริการอะไรวะ ไม่มี เออ ผมว่า เดี๋ยวเป็นรอยนะ เดี๋ยวผมแกะ ดีๆแป๊บนึง มืดแป๊บนึงนะทุกคน อ่ะ พอได้ละ ฟึบ ฟึบ ยังมีซองอยู่เลยดูดิ บางเล่มนะ บางเล่ม อุ๊ย ฟึบ เหมือนของใหม่เลย อันเนี้ย มันความจริงมันก็ควรจะต้องเหมือนนะ แต่ผม เอี่ยมครับทุกคน ไม่เอี่ยมครับ อ่ะ ดูเทียเล่ม ไม่ไม่ไม่ นี่มัน โคสกิจัง สาวน้อย เวทมนต์ปฏิซิเย่ มันไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันจะเป็น อีกภาคหนึ่งนะ ที่ผมเห็นนะ มันมาแพ็ครวมกันผมว่า ก็ไม่เป็นไร เอามาด้วย อืม ในสภาพ ก็อาจจะมีบิดเบี้ยว แต่กระดาษยังดูดีเลย เห็นไหม ดูดิ เออ ดีเลยอ่ะ ดูไล่ทีละเล่มเลย อืม เยี่ยมเลย มันจะมีขีดเห็นไหม ว่าเราซื้อแบบแพ็คเซ็ตตอนลดราคา ไม่แน่ใจนะว่าทำอะไร แต่เอาความคิดผม ผมว่าน่าจะ อันนี้เหลืองนิดนึง เนี่ยในกล้องขาวจั๊วเลยอะ แต่สีมันจะ อืม เหลืองนิดนึง แต่มันก็ ปกติอะ ปกติครับ ปกติ เล่มมันดีมากเลยอะ แต่ผมได้ Pandora Heart ตอนนี้ผมมันเครียดเลย โอ้โห เชี่ย สภาพดูเละจังวะ แต่ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ไง ผมสั่งครั้งแรกที่เป็นแพ็คเซ็ต อืม ดีดี ดีเลยดี ดีเยี่ยม รักลวงป่วงใจ เรื่องนี้ก็ออกมานานแล้ว แต่ผม ตอนนั้นผมยังไม่ได้เริ่มเก็บหนังสือ ผมเลยไม่ได้มีนะ สภาพมันก็ไม่ได้ตรงมากนะ แต่ดีอ่ะ ยังไงผมก็ว่าว่าดีมากเลยอะ ราคา มันมีกี่เล่มนะแป๊บนึง อืม ดีทุกเล่มเลยนะเนี่ย อืม ดูผ่านๆแล้ว เดี๋ยวนานเกิน ปกสวย ใครวะเนี่ย ผมเคยดูแต่การ์ตูนเรื่องนี้ อันนี้ยังแบบ อยู่ในซองอยู่เลย ซีลมา แต่เรื่องเล่มอื่นไม่นะ มีเล่มนั้นเล่มเดียว มันมียี่สิบห้าเล่มมั้ง แล้วก็ บวกกับตรงนู้น เป็น เล่มนี้สั่นนี่นี่เนี่ย พับไม่ค่อยตรง ไม่เป็นไร อ่า มียี่สิบห้าเล่มแหละ อืม รักลวง ต่อไป อันนี้ผมผมไม่ต้องแกะเนาะ อ่ะ ดูคร่าวๆ มีสี่เล่ม หาแสงอะ โคสกิจัง เต่าน้อยเวทมนต์ อ่ะ ดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน Not Like เกมรักเกมลุย อืม ผมแค่อยากสั่งให้ครบพันนะ ผมเลยหยิบเรื่องนี้มาด้วย ก็น่าสนใจดี ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นในเรื่องไง อืม สภาพไม่ดีเท่านะ สีเนี่ย อ่ะ ปกหนังสือเนี่ย อืม สภาพไม่ดีเท่า แต่มันยังอยู่ในซองแพ็กเกจพอ ก็คือ ก็คือดี คือดีอยู่ ถ้าคุณมี ถ้ามีคุณอยู่ด้วยแล้วก็ นั่นเนี่ย คลิปนี้ก็เนี่ยเท่านั้นแหละ อืม สันไม่ตรง ใช่ไหม ไม่ตรงนะนิดนึง โฟกัส อ่ะ โฟกัส อืม เห็นปะ ไม่ฟรีครับผม ไม่ฟรี มันถูกมาก ผมสั่งจากอันนี้เลยเว็บสยามอินเตอร์คอมิก ก็มีอีกเยอะที่ผมอยากได้นะ แต่ตอนนี้ก็ ก็ ก็งบหมดอะ เอาเท่านี้ก่อน แล้วถ้าผมซื้อผมจะเอามาเปิดรีวิวให้ดูนะครับ มัน ผมว่ามันสนุกดีอะ เวลาผมเปิดอะไรเงี้ย เออ มัน มัน มันเพลินมากเลยนะ ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย